สวัสดีครับ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องใครรวย 55 V.3 นะครับพบกับผมเหมือนเดิมนะครับธีระภพ วิริยะอุดมศิรินะครับผมโอเควันนี้ผมจะมาเล่นเป็นเกมสล็อตนะครับอยู่ที่เว็บของ livebet.company นะครับ วันนี้จะเล่นอยู่ที่ค่าย pg นะครับส่วนสล็อตนะครับเว็บนี้ก็มี 3 ค่ายใหญ่ๆด้วยกันนะครับ Joker pg แล้วก็ p a m e t i c Play นะครับวันนี้ผมจะเล่นอยู่ที่ค่าย pg แล้วกัน วันนี้จะมาเล่นเป็นเกมมวยไทยนะครับแชมเปี้ยนในรายเดี๋ยวขออนุญาตหาสักครู่นะครับ นี่เลยครับเป็นเกมยอดฮิตประจำค่ายของ PG นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปดูตารางการจ่ายเงินก่อนนะครับนี้ ก็เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับผม แล้วก็เป็นลายนะครับ ที่เดิมพันนะครับที่ชนะรางวัลนะครับก็ตามนี้นะครับ โอเคมาศึกษากันดูได้นะครับผมวันนี้ผมก็ไม่ค่อยถนัดสล็อตเท่าไหร่นะครับวันนี้เล่นพอเป็นเทคนิคแนวทางนะครับว่าเดินเงินยังไงนะครับส่วนตัวนะครับ bet ต่ำสุดของเกมนี้นะครับก็ที่4บาทนะครับสูงสุดที่ 2,000 บาทนะครับผมโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเทอร์โบแล้วกัน ผมจะไล่ bet ขึ้นไปจากต่ำสุดถึงที่ผมไหวแล้วกันนะอาจจะเป็น bet สูงสุด40บาทอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคไปครับตาแรกครับผม โอเคตาแรกหมุนมาได้4บาทนะครับผมหมุนก็ไม่ได้อะไรหรอกไปลุยต่อครับ โอ้ยังเงียบอยู่นะครับโอ้โหมาเลยครับเปิดหัวมาทีแรก นี่ครับ5แถวเรียงกันนะครับผมวันนี้ก็จะได้เป็นรางวัล5ใบเหมือนนะครับได้หมุนมา24บาทนะครับ ไปลุยต่อครับผม2บาท โอเคสัญลักษณ์ Y มา2ตัวละ scatter มาแล้วอ่ะผมขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเป็น12บาทแล้วกันตอนนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับที่ scatter ออกมา ไปลุยยาวๆครับ โอ้โห2ตัว1ตัวโอ้โห12บาทครับ Y มา2ตัวละหมุนไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ โอ้โหอันนี้ก็เป็นเทคนิคส่วนตัวผมนะครับผมจะ bet ต่ำสุดที่4บาทก่อนนะครับแล้วก็จะมาปรับ bet ตอนเพิ่มมี scatter มา2ตัวนะครับหรือว่าตัว Y นะครับผม ไปลุยครับผมโอ้โหเกือบนะครับ ขอให้เข้า free spin นะครับเกมนี้ผมว่าเกมนี้นะครับผมแนะนำเลยผมเล่นบ่อยนะครับปกติผมเล่นของ PG เนี่ยผมก็เล่นแต่เกมนี้นะครับโอเคเห็นไหมตอนนี้ได้มา30บาทนะครับ ตอนนี้ยังติดลบอยู่นะ จัดไปครับผมตอนนี้ เนี่ยครับผมเข้า free spin นะครับผมเป็นการชนะนะครับ ได้หมุนฟรี8ครั้งนะครับผมตอนนี้ อ้าว ไปครับผมลุยครับ โอ้โหตาแรกคูณมาเท่าไหร่ combo มา1นะครับได้36บาทนะครับ มาไหมไม่มานะครับตอนนี้ โอเค21บาทโอ้โหก็ถือว่ายังไม่ได้อะไรนะครับตอนนี้ยังไม่ถือว่าคุ้มมาหน่อย โอเค มาอีก1ตัวครับ combo เป็น2ตัวครับผม combo อีกมาอีกตัวหนึ่งแล้วครับผม3ตัวครับตัว combo มาแล้ว42บาทนะครับ โอ้โหสวยงามครับผมโอ้โห เงินรางวัลก้อนโตก็มานะครับผมตอนนี้ ได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะตอนนี้408บาทนะครับผมก็ถือว่าเข้าดีอยู่นะครับอันนี้ยังเหลืออีก1ครั้งนะครับที่เรายังไม่ได้หมุนนะ เหลืออีกครั้งสุดท้ายฮึบโอเคครับผมเต็มจอนะครับผมตอนนี้ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย321บาทนะครับผมอันนี้ถือว่ายังเข้าดีอยู่นะครับผมโอเคไปต่อครับผมไม่พอนะครับ โอ้โห เงินรางวัลรวมได้เท่าไหร่846บาทนะครับก็ มาได้ทุน 3,000 ก็บวกมาตอนนี้567บาทนะครับอันนี้ก็ถือว่าถ้าใครถอนแล้วอย่างนี้ก็ ถือว่าเป็นกำไรไปนะครับอันนี้ผมขอไปต่อนะครับ ขอปรับเบ็ดเพิ่มขึ้นหน่อยแล้วกันตอนนี้เป็น20บาทนะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรมากกว่านี้นะครับเกมนี้นะครับผม โอ้โห25บาทนะครับ โอเคสวยงามครับผม โอ้ได้10บาทตกใจหมด โอ้โห scatter มา2 Y มา1มา1โอ้โห มาอีกไหม มาอีกไหม โอ้โหไม่มา โอเค เรียบร้อยครับผมตอนนี้ เรียบร้อยครับได้หมุนฟรี12ครั้งนะครับตอนนี้ผมว่าผมจะได้ถอนเงินตานี้แหละนะครับ มาลุ้นกันครับผม combo มา โอเค มาแล้ว1ครับมาแล้ว1ครับผมตอนนี้มาแล้ว2ครับผม2ก็มาครับตอนนี้ครับ โอเคมาอีกครับ ยังได้30บาทอยู่ตอนนี้สวยงามครับผมตอนนี้ได้ทั้งหมดเท่าไหร่120ครับ โอเค combo มา3ตัวนะครับเป็น combo world นะครับ world หรือ Y นะมันอ่านยังไงผมอ่านไม่ถูกนะครับ4ตัวครับผมตอนนี้ ถือว่าได้อยู่นะครับเกมนี้ ถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็อย่าลืม add ไลน์ไปเล่นเว็บเดียวกันกับผมได้นะครับเป็นเว็บตรงไม่ผ่าน agent ใดๆทั้งสิ้นนะครับโอ้โหตอนนี้160นะครับ add ไลน์ไปที่ @fm999 นะครับผม130นะครับ โอ้โห320ครับตอนนี้ สวยงามครับ combo กี่ตัว5ตัวนะครับตอนนี้ โอ้โห สวยงามครับ มาไหมไม่มา165ครับตอนนี้ได้เงินรางวัลรวมทั้งสิ้นเท่าไหร่ตอนนี้ 1,330 บาทนะครับผมก็เป็นเกมที่ผมอยากให้แนะนำให้เพื่อนๆลองไปเล่นกันดูนะครับอันนี้ผมก็บวกมาตอนนี้ 1,553 บาทแล้วนะครับผมโอเคพอแล้วกันครับ พอละวันนี้ครับนอนหลับฝันดีละนี่ก็เป็น วันที่1นะครับเวลาเที่ยงคืน7นาทีละอ่ะพอครับผม ยืนยันการถอนครับ อ้าวยังถอนไม่ได้เหรอเดี๋ยวนะน่าจะปรับยอด turn อยู่หรือเปล่านะครับนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวรอสักครู่แล้วกันถ้าเพื่อนคนไหนสนใจก็ add ไลน์ไปตามที่ผมบอกเลยนะครับ @FM999 นะครับผม ถอนได้ยัง ไม่ได้อีกผมว่าผมหมุนเกินแล้วนะ ผมว่าผมหมุนเกินแล้ว เดี๋ยวรอสักครู่ครับกด refresh ก่อนแล้วกัน มาได้แล้วแหละได้แล้ว อ้าวยังนะครับเดี๋ยว รออีก1 นาทีแล้วกันเดี๋ยวผมจะรีให้นะครับเดี๋ยวขอจะรีให้นะ อันนี้ เดี๋ยวรอไปก่อนนะครับมันจะถอนยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมรีคลิปแป๊บนะครับ ถอนได้ยังเอ่ยถอนได้ยังเอ่ย โอเคถอนได้ละ โอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะครับฝากติดตามช่อง YouTube ผมไปด้วยแล้วกันใครรวย 55 V.3 นะครับโอเคไปแล้วครับผมสวัสดีครับ